หนึ่งสองสามไม่อยากเสียครับ เห็นตาไหมอ่ะ เห็นนะอืม มาแล้วองค์ท่านมาแล้วหวัดดีเชียวเสียวเชียวเสียวมือขวามาเชียวเสียวเชียว ดูเลยเชียวเดี๋ยวตาดูให้นะว่าเป็นท่านไหนนะพูดในใจตามตานะ องค์ท่านที่อยู่ในตัวหนูเกตนะ อ่าเป็นท่านไหนนะปล่อยมาสื่อสารกันไปเลยนะหนูเกเขาได้บูชาได้ถูกต้องนะการงานการเงินสุขภาพอะไรได้แข็งแรงนะเฮมาเชื่อมายามายามาเลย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 มายาเสเชื่อมายาเสเชื่อมายามายามายามาเสียเชื่อมาเฮมาเชื่อมายามาเสมาเสเชื่อมายามายามายาเสเชื่อเฮ อ่ะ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 เป็นท่านไหนมาสื่อสารบอกกันครับท่านเชื่อเสียเชื่อยา พญานาคนะพญานาคนะพญานาคราชพญานาคนะเป็นพญานาคนะเอ็งสายยานพญานาคนะไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ไม่ใช่รูปที่ให้มานะลูกไม่ใช่รูปที่ให้มานะโอเสมาเชื่อมายามาเสอาเซเชื่อมายาเชื่อมาเชื่อมายายาเชื่อ อยากให้อยากให้ร่างบูชาให้ถูกต้องใช่ไหมจ๊ะเออแล้วเดี๋ยวตาจะบอกร่างให้นะว่าให้บูชาแบบไหนให้มันถูกต้องนะแล้วจะทำให้ร่างกิจการงานการครอบครัวดีขึ้นใช่ไหม เออมาเซเชียมายามาเซเชียมายามายาอ้าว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 เฮ้ยมาเซเชียมาเลยมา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  หัดนั่งสมาธิหน้าล่างเชื่อมายา พอแค่นี้ลูกพอพอเชื่อมายามายาพอเฮ้ย อืม อย่าเชื่อมาเสียพอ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 เกตพอเชื่อมาเสียเชื่อมาแล้วเสียอืมอืม เรียบร้อยเกตจบเลย เกตอ่า ไม่ใช่นี่นะ ไม่ใช่สองท่านนี้สูงส่งไป เขาคือสายยานพญานาคอ่าที่ว่า ลงมาปกปักรักษาเกตอะพญานาคเนี่ยเขาบูชาเขานับถือ อ่าอะไรพ่อปู่ศรีสุโธกับพระ อาชามาเซเชื่อมาเซเชื่อมาเชื่อมายามายามายาเซ เป็นใครฮะทำไมลูกฮะ เออไม่ไปเหรอฮะเป็นใครพูดมาดิลูกพูดมาพูดมาพูดมาเป็นใคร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 ฮะชิวาเซียเชิง เป็น เป็นใครนะ
ลูกแม่
เป็นลูกเหรอใช่ป่ะ อืมใช่เป็นชิวาเซียเหรอ เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกนะเป็นลูกนะมาให้แม่ ให้แม่ทำบุญให้ใช่ไหม ใช่เออให้แม่ทำเป็นผู้ชายผู้หญิงลูก หนูเป็นผู้หญิงเหรอลูกโอ้โอ้โอ้มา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 เชื่อมาเสียเชื่อ
แม่ลืมหนูอะ
แม่ลืมหนูใช่ไหมไปเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่ทำบุญกรวดน้ำก่อนนอนแผ่ส่วนบุญสุกุศลให้หนูนะ
หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่อ้าวอ้าวเดี๋ยวให้แม่ทำบุญไปให้หนู
นมหนูก็ไม่ได้กินอ่ะ
นมก็ไม่ได้กินหนูอายุประมาณกี่ขวบลูกแม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้ถูกลูก
ขวบกว่า
ขวบกว่านะโอ้หมอโซโชโลโชโมลาเซมาซายาชามาชีมาเทียเชื่อมาอยากเชื่อมาแต่ตาให้พรนะเดี๋ยวตาให้พรหนูนะพนมมือนะหนูนะซื้อเชื่อมาอย่าเชื่อมาเชื่อมา เชื่อมาเสีย อืม เยอะมีอีกอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเกสเยอะจังเลยอ่ะอืมเดี๋ยวเสียเชื่อมาเสียเชื่อมาดา ทำบุญให้หนูน้อยคนนี้นะนั่นแหละเชื่อแล้วก็นะไหว้นะไหว้ไหว้ไหว้พญานาคนะแล้วก็เสียเสียมาเสียมาเสียเจ้า มาตาดึงเสน่ห์จะไหลให้หมดแล้วมาแล้วเหรอใครอีกเนี่ยฮะเชื่อมาถ้ามีก็ออกมาคุยกันเลยมาเขาเสียมาเสีย เสียเสียเสียมายามายามาเลยมายามาเลยมายามาเลยมายามาเสียเสียมายามายามายา เสียเสียมาเฮ้ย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  เชื่อมาเสียเชื่อมาเสียมายาเสีย เฮ้ยใครวะวะอืมเดี๋ยวเสียมา ว่ามาคุยมาเสียเชื่อมาเสียมา เออ เคยหน้ามามองกันคุยกันที่มาเสียมา เป็นใครอ่ะเสีย พ่อปู่ฤาษีอีกแล้วเนี่ยมาเยอะเลยคุ้มครองเยอะเลยอ่ะเสียเชื่อมาเสียเชื่อ พ่อปู่ฤาษีนารอด พ่อปู่ฤาษีนารอดอ่ะ พ่อปู่ฤาษีนารอดใช่ไหม เป็นใครครับท่าน เป็นใครครับท่าน เอาเปิดปากมาคุยกันนะเชื่อมาเชื่อมาอย่า เปิดปากมา เชื่อมายามาเชื่อมายามายามายาเสียเชื่อโอมายามายามาเสียเชื่อมายามาเฮียมาเชื่อมายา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  อ๋ออืมอ๋อ อ๋อ 哎呀，谁嘛谁嘛来呀嘛，谁谁嘛呀嘛呀嘛来呀嘛呀嘛来呀嘛呀嘛来呀嘛呀嘛，谁嘛谁哈哈，เป็นใครมาคุยกันครับ พ่อปู่ฤาษีอะไรพ่อปู่ฤาษีไหนพ่อปู่ฤาษีชีวกพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่อะไรชื่อว่าเสียเชื่อมาเสีย
น่ารอด
พ่อปู่ฤาษีนารอดนะเชื่อมาเสียเชื่อมายามา พอแค่นี้พอออกมาให้ให้สื่อสารมาแค่นี้พอนะครับชื่อมาเสียเชื่อมาเสียขอโทษนะปู่นะเชื่อมาเชื่อมาเชื่อมา เสียมายามาเชื่อพักก่อนนะอย่าเชื่อ พักแล้วพักแล้วล่างเหนื่อยแล้ว
อือ
จบอืมอ้าว เคสงงตัวเองใช่ไหม เออพอก่อนเชื่อมาเสียเชื่อมาเสียเชื่อ